10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
อยากรู้จักประวัติสุโขทัยอ่ะใครรู้ยุคสุโขทัยบ้าง ฉันอยากรู้อ่ะ
แกทำอะไรอ่ะ
ฉันอยากรู้จักประวัติสุโขทัยอ่ะ
อยากรู้ด้วย แกคุณลุงคนนั้นที่เคยเล่าให้เราฟังไง
ใช่
เออยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย้อนยุคโลกมิติสมัยสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเกิดจากความรักชาติ ความเสียสละ และความสามารถของบรรพบุรุษไทย เสนอโดยอาจารย์พระพลบุษยมาศจัดทำโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ณบัดนี้ค่ะ
ความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเกิดจากความรักชาติ ความเสียสละ และความสามารถของบรรพบุรุษไทย ในตอนปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ได้มีการพัฒนาการที่เป็นปึกแผ่นมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านศิลปวัฒนธรรม และเป็นรากฐานของการพัฒนาชาติบ้านเมืองสืบทอดมาเป็นลำดับ สภาพการปกครองของเมืองสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยตอนต้นพุทธศักราช 1761 ถึง 1921 การปกครองในยุคนี้ลงแบบการปกครองครัวเรือน จุดเริ่มต้นเริ่มที่พ่อครัวทำหน้าที่ปกครอง ครอบครัวหลายๆ ครอบครัวรวมกันเป็นเรือน หัวหน้าก็คือพ่อเรือน หลายๆ เรือนรวมกันเป็นหมู่บ้าน มีหัวหน้าเรียกว่าพ่อบ้าน หลายๆ หมู่บ้านรวมกันเรียกว่าเมือง หัวหน้าคือพ่อเมือง และพ่อขุน คือผู้ปกครองประเทศหรือผู้ปกครองทุกเมืองนั่นเอง ในปีพุทธศักราช 1921 ซึ่งตรงกับสมัยของพระมหาธรรมราชาที่สองของอาณาจักรสุโขทัย ได้ยอมอยู่ใต้อำนาจการปกครองของอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรบที่เมืองชากังราวที่พระมหาธรรมราชาออกถวายบังคมต่อพระธรรมราชาที่หนึ่ง แห่งอาณาจักรอยุธยา การเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นครั้งนี้ที่สำคัญคือ การที่อยุธยาพยายามทำลายศูนย์กลางของอาณาจักรสุโขทัย กฎหมายของเมืองสุโขทัย 1. กฎหมายว่าด้วยเสรีภาพในการค้าขาย 2. การเก็บภาษีผ่านด่านภายในประเทศ 3. กฎหมายมรดก 4. กฎหมายว่าด้วยลักษณะตุลาการ 5. กฎหมายระหว่างประเทศ 6. กฎหมายว่าด้วยสิทธิในที่ดิน
รูปแบบการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยมีสองรูปแบบ 1. แบบพ่อปกครองลูก ในระยะแรกสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก พระมหากษัตริย์เรียกว่าพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูก 2. รูปแบบธรรมราชา การปกครองแบบธรรมราชาหมายถึง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีกำลังทหารที่ไม่เข้มแข็ง ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น
เมืองสองแถว จังหวัดพิษณุโลก เมืองบาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองลังกา ขุนเมืองเวียงจันทน์ และเวียงคำ ทิศตะวันตกมีขอบเขตไปถึงหนองจอก เมืองหงสาวดี จนสุดชายฝั่งทะเล
4. รายพระนามพญาเลอไท เหตุการณ์สำคัญ พญาเลอไททรงได้ดำเนินนโยบายในการพยายามรวบรวมอาณาเขตตลอดชั่วระยะเวลา 18 ปี ที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติ 5. รายพระนามพญางั่วนำถุม เหตุการณ์สำคัญ ในสมัยของพญางั่วนำถุมครองราชสมบัติ เป็นช่วงระยะเวลาที่อาณาจักรสุโขทัยอยู่ในฐานะที่คลอนแคลน มีความแตกแยกระหว่างเจ้านายในพระราชวงศ์ออกเป็นหลายฝ่าย เมื่อพญางั่วนำถุมสวรรคต ก็มีการแย่งชิงราชสมบัติเกิดขึ้นที่
รายพระนามพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยหรือราชวงศ์พระร่วงมี 9 พระมหากษัตริย์ 1. พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชสมบัติพุทธศักราช 1762 ถึง 1781 2. พ่อขุนบานเมืองขึ้นครองราชสมบัติพุทธศักราช 1822 ถึง 1842 3. พ่อขุนรามคำแหง 4. พญาเลอไท 5. พญางั่วนำถุม 6. พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทขึ้นครองราชสมบัติพุทธศักราช 1890 7. พระมหาธรรมราชาที่สอง ขึ้นครองราชสมบัติประมาณพุทธศักราช 1942 8. พระมหาธรรมราชาที่สาม พญาสายเลอไท ขึ้นครองราชสมบัติพุทธศักราช 1931 9. พระมหาธรรมราชาที่สี่ พระบรมปาล ขึ้นครองราชสมบัติพุทธศักราช 1962 ลักษณะทางเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยขึ้นอยู่กับการเกษตรกรรมและหัตถกรรม
นี้มีกุฏิวิหารปูคลุมอยู่ มีสีโคนมีป่าพร้าวป่าล่างป่าม่วงป่าขามมีน้ำโค้งมีพระกระพุ่มผีเทพยาดาในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้คุณผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แล้วไหว้ดีพลีถูกเมืองนี้เที่ยวเมืองนี้ดีผิดไหว้บ่ดีพลีบ่ถูกผีในเขาอันนั้นบ่คุ้มบ่เกรงเมืองนี้หายส่ว ด้านศาสนาได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราช ในวันพระจะมีภิกษุเทศนาสั่งสอนณต่างๆ ในส่วนกลางโดยใช้พระแท่นอนันตศิลาอาสน์เป็นอาสนสงฆ์ในการบรรยายธรรมให้ประชาชนฟัง ส่งผลให้ประชาชนในยุคนี้นิยมปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม มีการถือศีลคอยทานกันเป็นปกติวิสัย ทำให้สังคมโดยรวมมีความสงบร่มเย็น
ค่ะ อาณาจักรสุโขทัยเกิดจากความรักชาติ ความเสียสละ และความสามารถของบรรพบุรุษไทย กลุ่มดิฉันก็ขอทำการรายงาน present เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โชว์เลยโชว์ทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปราณี ชูซบ รหัส 405707203 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ รับบทเป็นผู้ดำเนินรายการ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญมาลีค่ะ รหัสนักศึกษา 405707202 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
โชว์ตัวด้วยโชว์ตัวด้วย
นางสาวชวลิต คำดีค่ะ รหัส 405707196 ค่ะ เอกรัฐประศาสนศาสตร์ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอศิรายาสิงห์ รหัส 405707264 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญวสารหัส 405707207 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรหัส 405707203 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ รับบทเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีครับ รัฐประศาสนศาสตร์ครับ ผมเป็นนักแสดงครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาว หะยีสะมะเเอ รหัสนักศึกษา 405707184 เอกรัฐประศาสนศาสตร์ เป็นผู้ควบคุมรายการค่ะ
ปรบมือให้กับเพื่อนทุกคนด้วย เก่งมาก โอเค เอาปรบมือให้กับ